วันนี้เราก็หากันมาทำ
ทำอะไรคะ ทำส้ม
ทำส้มตำ
ทำส้มตำให้ยายจ๋ากิน
จับไปจากกับพี่วิเจ้
อ่า
ค่ะ
โอเค เอา ใส่อะไรคะ ใส่นี้ก่อน
ใช่
นี่นี่นี่
นี่เหรอ
ใส่กระเทียม นี่ไงกระเทียม กระเทียมเอา
ใช่เอ ง
ใส่พริกด้วยค่ะ อ่า ตำเลยค่ะ
ใช้อะไร
อ้าวพอก่อนใส่เครื่องปรุงค่ะ
อันนี้
มะเขือเทศ
ไม่ใช่แค่นี้
ใช่ค่ะ อ้าวหยิบเลย อ้าว น้ำมะขามเปียกเทใส่ช้อน อ้าวเทพอค่ะ วางไว้ก่อน อ้าวน้ำปลาค่ะ อ้าวถือช้อนขึ้นมา ถือช้อนขึ้นมา ใส่ให้มันถูกครกสิ อ้าวพอค่ะ อ้าวน้ำตาลค่ะ
ใช่ ฉันไม่ต้องเอาก็ได้
น้ำตาล ใช่ค่ะ อ้าว ยายจ๋าช่วยใส่ปูด้วย อ้าวตามเลยค่ะ อ้าวน้ำปลาร้าค่ะ
ค่ะ
อ้าวโคเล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  ไหนดู อ้าว หยิบมะละกอใส่ค่ะ
นี่
หยิบให้เยอะเลย อ้าวใส่ อ้าวพอค่ะ
มามา น่ะ
อ้าวตามเลย เอาช้อนคลุกด้วย ช้อน ช้อนคนด้วย เสร็จยังคะ
อย่าง
ชิม ชิมดูสิ เอาหยิบ
เพชร
ไม่เผ็ด เอาหยิบเส้นหนึ่งออกมาขึ้นมา มันไม่เผ็ด ไม่ได้ใส่พริก อร่อยไหม พอพอ อ่าเสร็จแล้วค่ะ ตักใส่จาน
ปู
เอาตักตัก พร้อมเสิร์ฟค่ะ ส้มตำน้องข้าวหอมค่ะ
ขอกินปูหน่อย นี่จ๋าอยากกินปู
กินเลย
เอ๊ะ
กินทำไมตรงขามัน
ไม่เค็มค่ะปู